ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ยืนอยู่กับพี่ศรีพันธ์คำปันหล้านะคะ
เออ มันไม่แดง
ไม่มันกำลังอัดอยู่
อ๋อ
ซึ่งเป็นเจ้าของสวนเกษตรอินทรีย์ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่บ้านห้วยเดื่อค่ะ พี่ศรีพันธ์จะแนะนำสวนตัวเองได้เลยนะคะ ว่าเป็นมายังไงค่ะ
ก็เริ่มต้นแต่น้อยๆเดี๋ยวนี้ปลูกโกโก้200ต้น กล้วยมะละกออย่างละ200ต้นค่ะนอกนั้นก็เป็นพืชที่ไม่ พืชอายุไม่ยืนอ่ะ
ทำมาหลายปีแล้ว
เป็นหอมอ่ะเป็นหอมเป็นกระเทียมเป็นผักกาดเป็นอะไรพวกนี้นะคะ
ทำมานานหรือยังคะ
ก็ปีนี้ปีที่3จากน้อยมาหามากแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ได้ผลดีไหมคะ
ก็ได้ถ้าผักพืชนี่ไม่ได้ผลเท่าไหร่แต่เรารอกินกับโกโก้กับส้มมะละกอกล้วย ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูด้วยกันนะคะมา
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเดี๋ยวดูน้ำก่อนนะ
ไปเนี่ยเราก็แพนกล้องไปอย่างนี้นะพี่พันธุ์เนี่ย
เอ๊ะดีจังเลยน่ารัก
มานี่มาเดิน
ไปเถอะไปเอาเลยสองคนเลยเอาเต็มที่
นี่นะคะนี่คือต้นโกโก้นะคะ สูงแล้วค่ะ สูง แล้วก็นี่มะละกอ
เดี๋ยวฝรั่งจะให้น้องใจสอน
กะเพรา
มะละกอ มี กระเพรานะคะ มี กล้วยซึ่งกำลังออกผลอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็
ทางนู้นก็เป็นต้นหอม
มีต้นสักด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี ต้นไผ่ค่ะ ต้นไผ่ก็สามารถเอามาทำประโยชน์ได้ แล้วก็มี นี่ค่ะ ที่ศรีพันธ์นะคะ ก็ยังปลูก ต้นอะไรอีกเยอะแยะเลยค่ะ ทางนี้นะคะ มีต้นหอม มีกระเทียม มีต้นพริกนะคะ นี่พริก แล้วก็มีผักเชียงดานะคะ ผักเชียงดา ตรงนี้เป็นสวนพริกนะคะ ต้นพริกขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ
ข้าวโพด
ตอนนี้เจ้าของสวนนะคะ ก็เดินไปทำงานแล้วค่ะ นี่ต้นหอมนะคะ แล้ว
กระเทียม
ปล่อยให้เรา เดินชม สวนของเขานะคะ ซึ่งนั่นเลยค่ะ มองไปไกลๆ มีต้นไม้ขึ้นหลากหลายพันธุ์ที่นี่เขาบอกว่า ที่นี่เขาบอกนะคะว่าเขาไม่ใช้ เคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เป็นการทำเกษตรแบบอินทรีย์อย่างแท้จริง แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคนะคะ ปลอดจากสารพิษ ปลอดจาก การที่ จะนำพา สิ่งซึ่งเป็นพิษกับร่างกาย ซึ่งมากับเคมีต่างๆนะคะ เข้าไปในร่างกายของเรา ซึ่งมันเป็นอันตรายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ ไม่แนะนำให้ใครที่ทำเกษตรนะคะทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่า ตอนที่คุณฉีดเข้าไปนะคะ คุณก็ได้รับสารพิษนั้นเช่นเดียวกันค่ะ แล้วขนาดด็อกเตอร์บางคนนะคะซึ่งเคยสอนมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ยังออกมารับผิดเองเลยค่ะว่า รับผิดว่าตัวเองเนี่ยสอนเด็กในมหาวิทยาลัยนะคะ ให้ใช้สารเคมีกับ พืชทุกชนิดพืชผักทุกชนิดที่เรารับประทานนะคะ ปรากฏว่าคนไทยเนี่ยเป็นมะเร็ง กันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันจนติดอันดับโลกนะคะเนื่องจากว่ารับประทาน พืชที่มีสารเคมีเข้าไปในร่างกายแล้วจึงทำให้ส่งผลเสีย ก่อให้เกิดพิษ ภายในร่างกายจนกระทั่งไป เป็นมะเร็งนะคะมะเร็ง ทุกวันนี้นะคะ อันตรายมากค่ะเพราะฉะนั้น ก็เลยวันนี้อยากจะแนะนำให้ คนนะคะหันมาปลูกพืชที่ ไม่ต้องใช้สารเคมีอย่าง สวนแห่งนี้นะคะ สวนของคุณพี่ศรีพรรณ คำปันหล้าแห่งบ้านห้วยเดื่อ นี่นะคะ แล้วก็ ผลผลิตที่ได้มานั้น ถึงแม้ว่าจะไม่มากนะคะไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ที่มากมายจนกระทั่งร่ำรวยนะคะแต่ เขาก็มีความสุขค่ะที่ได้ทำ พืชแบบเกษตรอินทรีย์ที่ทำให้คนบริโภคเนี่ยได้รับแต่สิ่งที่ดี เข้าไปในร่างกายของเรานะคะแล้วก็ทำให้สุขภาพของพวกเราผู้บริโภคแข็งแรงนะคะนั่นก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ก็คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณ พี่ศรีพรรณนะคะซึ่งตอนนี้เธอเดินเข้าไปในสวนทำงานต่อแล้วค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะคะอย่าลืมติดตามแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ